สาขาวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ปัจจุบันแม้ว่าภาษาไทยจะได้รับอิทธิพลจากภาษาต่างประเทศ แต่สิ่งที่เราไม่ควรจะละเลย
รายวิชาในหลักสูตรสนับสนุนให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพที่สัมพันธ์กับสังคม นอกจากนี้สาขาวิชายังได้จัดโครงการที่ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้เรียน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้นักศึกษาเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติพร้อมเข้าสู่สังคมการทำงาน นอกจากนี้ยังมีโครงการที่สาขาวิชานำนักศึกษาไปเรียนรู้กิจกรรมต่างๆนอกสถานที่เพื่อให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรงและได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากสถานการณ์จริง เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลายทั้งในภาครัฐและเอกชนหรือหากนักศึกษาประสงค์จะเป็นครูก็สามารถศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและสอบบรรจุได้
大家好，我们是来自中国广西的留学生。
ปัจจุบันผมทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้า บริษัท จีดีที พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด ตั้งอยู่ที่บางแค ขอบคุณครับ
ตอนนี้ภาษาทำงานเป็นตำแหน่งเป็นล่ามและผู้ช่วยของผู้บริหารที่บริษัทซีแพค สแตนตัม จำกัด ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ